โรงเรียนมีโครงการพานักเรียนไปเข้าค่ายธรรมะ ซึ่งปกติไม่ได้จัดมานานแล้ว
อืม
ไปกันนะไปหกมก็คือมหนึ่งถึงหกไปครั้งหนึ่งในสามวันสี่คืน
อืม
ถือว่าเยอะมากที่วัดแห่งหนึ่งไม่ระบุชื่อ
ครับ ครับ
สลับกันปาไป
อ๋อ อา ๆ ๆ
มหนึ่ง สาม ห้าแล้วค่อยไปสอง สี่ หก
ครับ
ผมจะต้องไปเป็นชุดที่สาม
ครับ
ไอชุดที่สองที่ไปก็คือน้องมมสามไปก่อนถึงจะถึงมห้าไปวันแรกปกติ
ม.สามไปก่อน อืม
คืนที่สองเนี่ยอยู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์กัน ว่าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่ค่ายธรรมะ
อืม
มีเด็กโดนผีเข้า
อืม
ผีเข้าก็คือมันเป็นอาการที่จะว่าผีเข้าก็ไม่เชิงเหมือนเด็กควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
แล้วก็เห็นภาพหลอน
อืม
และประกอบกับบรรยากาศวันนั้นฮะมันฟ้าฝนมันตกฟ้ามันผ่ามันแรงแล้วเด็กที่มันอยู่ในฮอลล์นั้นน่ะ
ครับ
มันก็เกิดความรู้สึกกลัวคนแรกเป็นคนที่สองเริ่มตกในภวังค์
อืม อา
คนที่สาม สี่ห้าจนเบ็ดเสร็จคืนนั้นเนี่ยตกไปประมาณยี่สิบคนได้
เฮ้ย เหมือนอุปทานหมู่นะ
เหมือนอุปทานหมู่ก็ใช่แต่คือมันเป็นผิดปกติเกินเพราะว่าเคยถามครูอาจารย์
เออ ครับ ครับ
ที่เคยพาเด็กไปค่ายลูกเสือไปค่ายอบรมอะไรก็ตามแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อุปทานหมู่มันไม่เคยใหญ่โตขนาดนี้
อืม อืม ๆ
ทางโรงเรียนก็เลยรีบโทรศัพท์มาทางกลุ่มที่ยังอยู่ที่โรงเรียนเรายังไม่ได้ไปเนี่ยว่าจะเอายังไงดีทางโรงเรียนก็เลยบอกว่าวันที่สองแล้วใช่ไหมมันต้องอยู่สี่วันอยู่แค่สามไหม
อืม อืม
เขาก็เริ่มคุยกันแล้วแต่กลายเป็นว่าสถานการณ์ทางโน้นเริ่มเลวร้ายขึ้นเด็กเริ่มกรีดร้องเริ่มใช้คำว่าคลุ้มคลั่งยังได้ครับ
อืม อื ม ครับ
ผมก็ติดตามสถานการณ์เรียลไทม์กันโดยการแชทหาน้องที่อยู่ที่นู่น
อา เป็นไงบ้างวะ เป็นไงบ้าง วะ
แล้วน้องพิมพ์มามันน่ากลัวมากผมจำได้เลยน้องบอกว่าสถานการณ์มันเลวร้ายมากมันเหมือนโดนอะไรครอบงำพื้นที่ตรงนั้นอยู่จนกระทั่งโรงเรียนแทงคำสั่งไปว่าให้เด็กกลับพรุ่งนี้เช้าเลย
เออ อืม ครับ
พอวันเช้าวันรุ่งขึ้นกำลังจะกลับเขาจะมีทำบุญครั้งสุดท้ายกันระหว่างที่กำลังจะกรวดน้ำอยู่ๆก็มีเด็กอีก สามสี่ คนกรี๊ดออกมาไม่มีเหตุผล
อา
จนหนักเข้าแทนที่จะต้องรอเวลาว่ารถยังมาไม่ถึงนะให้เด็กรออยู่ในศาลาวัดก่อนกลายเป็นว่าโรงเรียนต้อนเด็กไปรออยู่กลางแจ้งเลย
อืม ครับ
เพื่อรอรถมารับเด็กนักเรียนกลับแล้วโรงเรียนสั่งยกเลิกที่เหลืออีกสี่ระดับชั้นไม่ต้องมาเข้าค่ายที่นี่แล้ว
ยกเลิกเลย
ยกเลิกไปเลย
อืม